สวัสดีครับต้อนรับท่านสู่ทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับกับผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านมาชมรถที่อยู่เฮานะครับทั้งหมดเลย อาจสิแบ่งเป็น อี พี นะครับเพราะว่ารถมันก็ตอนนี้เขาเขาหลายคันอยู่นะครับ รถตอนนี้เขาเขาหลายคันอยู่ผมอาจสิแบ่งเป็น อี พี ลงมือละ สองสามคันไปนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ มาเบิ่งคันแรกนะครับ คันแรกเลยนี่เป็นอ่า ฮีโน่เอ็กพาร์ทสามร้อยนะครับ ฮีโน่เอ็กพาร์ทสามร้อย ร้อยห้าสิบแรงนะครับร้อยห้าสิบแรงเทอร์โบ พาวเวอร์ แอร์ ดำเกษตรนะครับ เป็นดำเกษตร ยาวห้าเมตรกว้าง สองเมตรยี่สิบนะครับ ฮีโน่เอ็กพาร์ทสามร้อย ดำเกษตรสวยๆพร้อมใส่งานนะครับ ดำต่อไม้นะครับดำต่อไม้แต่ว่าเป็นกระบะเก่านะครับเป็นกระบะเก่า เป็นกระบะเดิมแต่ชุดดำใหม่นะครับ ฮีโน่เอ็กพาร์ทสามร้อยครับ แคบเนี่ยพี่น้อง นี่นะครับ ฮีโน่เอ็กพาร์ทสามร้อยดำเกษตร รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้เปิดราคาไปอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับห้าแสน ห้าหมื่นบาทครับกับ ฮีโน่เอ็กพาร์ทสามร้อยดำเกษตรยาวห้าเมตรนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมานี่ยางรอเลยพี่น้องนะครับ ยางรอเลยครับ เอ็น พี อาร์ ร้อย ห้าสิบแรงนะครับจดทะเบียนปี ห้าห้านะครับจดทะเบียนปีห้าห้า สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นกระบะไม้นะครับเป็นกระบะไม้คอกเหล็กยาวห้าเมตรนะครับกว้าง สองเมตรสิบครับ สวยๆพร้อมใช้งาน คือรถไม้นี่แหละพี่น้องนะครับ ไม้เอี่ยมเลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูก คอกเหล็กยาวห้าเมตรกว้างสองเมตรสิบครับ สวยๆพร้อมใส่งานครับพี่น้องครับ นี่ คัสซีเดิมจากศูนย์นะครับ คัสซีเดิมจากศูนย์เลย บ่ผุบ่บวมแล้วก็ยังบ่ทันได้ดำหลังเลยนะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงนี่เปิดราคาไว้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นบาทเช่นกันนะครับห้าแสนห้าหมื่นบาทเช่นกันครับ มาเบิ่งตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานี่เป็น เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงหลังคาโดยสารนะครับ รถตัวนี้ติดจองแล้วนะครับติดจองแล้วลูกค้าว่าสิมาเอามื้อนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ลูกค้าว่าสิมาเอามื้อนี้แหละ แม่บ้านกำลังทำความสะอาดให้อยู่ นะครับ รถโดยสารสวยๆ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับขอบคุณคณะ ครูอาจารย์นะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ รับรถมื้อนี้นะครับรับรถวันนี้ มาเบื้องด้านหลังกัน บางคันผมอาจจะบ่ทันได้แจ้งราคานะครับพี่น้องครับ บางคันอาจจะยังไม่แจ้งราคา เพราะว่าเก็บงานบ่ทันได้เสร็จนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรง เป็นกระบะเหล็กทั้งลูกเลยนะครับกระบะเหล็กขึ้นใหม่ทั้งลูกเลย ยาวสี่เมตรสามสิบนะครับยาวสี่เมตรสาม ยาวสี่เมตรสามสิบกว้างสองเมตรยี่นะครับ เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงล้อขึ้นคอกนะครับล้อขึ้นคอก